Good morning Good morning สวัสดีวันศุกร์จ้าพี่น้อง ดีใจยาวๆแล้วเฮ็ดงานมาทั้งอาทิตย์ฮอดวันศุกร์แล้วพี่น้องเอ้ยฮอดอยากเต้นอยากดงพุนละเด้อเป็นคือกันบ่พี่น้องเฮ็ดงานจันทร์ฮอดศุกร์เฮาก็รอคอยแต่เสาร์อาทิตย์เนาะศุกร์ก็จิตใจมันอยู่แต่เสาร์อาทิตย์แม่แบบนี้เขาเรียกว่าคนขี้คร้านบ่พี่น้อง ก่อนอื่นก็คือเก่าคือเดิมจ้ะพี่น้อง ร้านกาแฟประจำหน้าออฟฟิศมื้อนี้ฉันก็กินชาเย็นหวานน้อยคือเก่าจ้า อันคันว่าเป็นมื้อทำงานจักมันเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ยมันง่วงเหงาหาวนอนแท้ๆได้ร่างกายก็อ่อนเพลียโลดคันว่าสิได้ลุกไปเฮ็ดงาน แต่มื้อนี้ที่ฉันพากย์เสียงอยู่นี่คือมื้อวันเสาร์นี่นะ มันคือสะดีดสะดิ้งเสียนมันคือสดชื่นแจ่มใสแท้ตื่นก็ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นพี่น้อง ก็คือว่าหั่นแหละเนาะมันฮู้จักว่าเป็นวันหยุดร่างกายมันก็ห่าวกระดองดีดดงดงหั่นนะมื้อนี้หิวอีหยังเนาะพะลุงพลังเห็นถุงลายๆในมือฉันนั่นบ่พี่น้อง อย่าปากดังอย่าปากดังคนอื่นสิได้ยินมันเป็นถุงเครื่องตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง มื้อเที่ยงนี่ฉันสิโซ้ยตำบักหุ่งถาดใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งมากินแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้ได้เครื่องมาใส่หลายอย่างแฮงพี่น้องเอ้ยโพดว่าบ่ได้กินกันโดนสำหรับอยู่ออฟฟิศนะจ๊ะแต่อยู่ห้องฉันกินซุมื้อจ้า ก่อนอื่นเฮากลับมาฟ้าวปั่นงานก่อนจ้ะพี่น้อง มันเป็นมื้อวันศุกร์งานหลายแฮงแต่ก็ว่าก็ว่าเถอะพี่น้อง ถ้ามื้อใดงานหลายแฮงนี่เวลาผ่านไปเร็วๆมื้อใดบ่มีงานนั่งง่วงเหงาหาวนอนแล้วหาวนอนอีกมันก็บ่ฮอดห้าโมงครึ่งจักเทื่อพี่น้อง วันนี้เวลาผ่านไปเร็วมากบ่เว้าหลายยายห่างมายวกตำบักหุ่งกันจ้ะมื้อนี้ได้กะละมังเด้อบ่ได้ถาดถาดมันคนบ่ได้พี่น้องก็เลยเปลี่ยนเป็นใส่กะละมังคลุกเข้าเอามื้อนี้บ่มีอุปสรรคในการตำเด้อจ้ะพี่น้องบักพริกฉันเอาครกใหญ่ๆสากใหญ่ๆตำมาแต่ห้องจ้าป้าพี่น้องคือหลายแท้เฮ็ดจังได๋สิกินเหลือ เครื่องที่ฉันใส่ในวันนี้ก็จะมีตีนไก่กุ้งสด กุ้งสุกแล้วก็หมูยอเด้อจ้ะพี่น้อง ตีนไก่นี่ต้มมาแต่ห้องต้มว่าแม่นหมดคืนสองชั่วโมงก็บ่เปื่อยพี่น้องเอ้ยแก๊สฉันหาว่าหมดเป็นถังทุ่มทุนสร้างแฮงพี่น้องขอว่าเฮ็ดมาปั่นหมู่ปั่นพวกอยู่หม่องเฮ็ดงานกินจ้าจังสิได้กินนำกันแซ่บๆจวดๆแม่พี่น้อง อันว่าเรื่องกินนะเนาะเฮามากันที่หนึ่งอยู่แล้วหั่นนะ มาเด้อมาเด้อพวกเธอจ๋าถาดใหญ่ๆมากินนำฉันจ้า มื้อเที่ยงที่แสนหรรษาของวันศุกร์ของฉันจ้ะพี่น้องเบิ่งโลดสีสันเป็นตาแซ่บบ่เฮาก็มาปอกไข่ต้มใส่ไปนำอีกจ้า พูดไปกินไปไวเหมือนโกหกพี่น้องถาดใหญ่ๆตอนนั้นเหลืออยู่ครึ่งถาดแล้วจ้า กินกันมื้อนี่ก็กินหกเจ็ดคนจ้ะพี่น้องกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปล้างถ้วยล้างจานแล้วก็กลับมาทำงานต่อจ้าเฮ็ดงานก็เป็นสีฟ้าวๆรีบๆมื้อนี้วันศุกร์แล้วต้องปั่นงานให้มันแล้ว โอ้ยมื้อแรกนี่เพื่อนสาวฉันสิมีอีหยังมาชวนไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกบ่น้อพี่น้องเอ้ยไปแล้วจ้าเลิกงานแล้วย่างกลับห้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ